อาจารย์เบยิปซีคลายใจตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ เลือกไพ่ออกมาจำนวนสามใบค่ะ ไหนดูซิว่าเอ๊ะชาวราศีธนูดวงเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่แล้วอือหือ ท่านผู้ชมชาวราศีธนูเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาส่ง เป็นผู้ที่คอยหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลมาเนี่ยตั้งแต่เดิมเลยนะคะ ท่านจึงเป็นผู้ที่มีความสบายจิตสบายใจมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่บ่อยๆไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวท่านได้รับคำอวยพรจากองค์พระแม่คงคาให้มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมค่ะโอ้โหดีเยอะมากๆเลยนะคะ เป้าหมายนะคะของท่านเนี่ยที่มีอยู่ณช่วงนี้ สิ่งใดก็ตามที่ท่านกำลังหยิบกำลังจับอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะหรือไอเดียรถไอเดียบรรเจิดใดๆก็ตามที่ท่านกำลังมีไอเดียอยู่ช่วงนี้และท่านมีธงนะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยเนี่ยนะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะอยู่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะชาวราศีธนูชาวธาตุไฟนะโอ้โหเรียกว่าดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเนี่ยเป็นเลิศมีความสุขุมพีรภาพนะคะในไพ่องค์เทพบุตรยุติธรรมยังแนะนำด้วยว่าหากท่านเองเนี่ยคอยพัฒนาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความรู้เพิ่มความสามารถอยู่อย่างตลอดเวลาแล้วก็ ท่านมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน โอกาสที่ท่านจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกำลังรอท่านผู้ชมอยู่ นะคะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลังเลอย่าสงสัยนะคะมุ่งไปข้างหน้าตามเป้าหมายที่ท่านเนี่ยได้ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้เลยนะคะชาวราศีธนูชาวธาตุไฟ แหมไพ่สวยงามมากๆเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีนะคะแถมซ้ำยังได้รับ ได้ได้ได้พบได้เจอนะคะกับเพื่อนร่วมเดินทางที่มีความน่ารักมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีและช่วงปีใหม่นี้นะคะช่วง Merry Christmas นี้ช่วงปีใหม่นี้ท่านผู้ชมเองมีโอกาสได้พบเนื้อคู่ด้วยและสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วมีแฟนอยู่แล้วความรักของท่านก็มีความสดชื่นมากขึ้นกว่าเดิมค่ะนะโอ้โห Merry Christmas and Happy New Year.